วันนี้เสนอของเล่นสนอง need ของสายทหารเลยมันคืออะไรเอ่ยรถถังยานแม่นั่นเอ
ว้าวว้าวว้าว โอ้รถทั้งทั้งทั้ง
ง นี่เคาะให้ดูก่อนพลาสติกมันโอเคเลยนะ หนาอยู่นี่ในหนึ่งชุดมาพร้อมกับตัวนี้เพราะว่ามันคือการทำฉากประกอบเนาะอ่ามีโมเดลตัวเล็กมาให้
เออนี่นี่นี่ เออ อืม เออประมาณสิบตัวเนาะเออ
อ่า แล้วก็มีรถมาให้ประมาณเจ็ดคัน
รถเล็กเจ็ดคันรถใหญ่อีกหนึ่ง
อ่า แล้วก็มีนี่อุปกรณ์นี่ให้ทรงเครื่องเข้าไป
เออ ใส่เล่นเข้าไป
นี่ในรถมันก็มีกิมมิกนะจ๊ะเพราะมันสามารถเอาไอ้ตัวจิ๋วๆหลิวๆเนี่ย
อุ้ยอันนี้ทำอะไรได้บ้าง เออใส่เข้าไป
อ่า มาใส่ในนี้ อ่า
เฮ้ยเท่
และที่ขาดไม่ได้ของ
อื มตัวใหญ่
เด็กผู้ชายที่ชอบเล่นจินตนาการรถทหารเลยคืออะไร มันต้องเปิดออกมาเราไอ้คันจิ๋วๆอย่างนี้ออกมา
เปิดได้ อ๋อ
อ่า
มันเปิดได้กี่จุดเนี่ย
ใช่มันเปิดได้ประมาณสี่จุดนี่ซ้ายขวาหน้าหลังแล้วก็เปิดเอาฮอใส่นี่
ว้า วโอ้โห
นี่รถแต่ละคันนี่อ่า
นี่ก็เปิดได้โอ้
เอามาใส่เข้าไปเลยนะ
เลิศ เอ
และนี่ แล้วก็อุปกรณ์ประกอบนี่เนี่ยประดับเข้าไปให้เต็มที่เลย
อ เพียบพราบ
พร้อมรบสุดๆนี่ตัวตรงนี้ก็เปิดขึ้นได้แล้ว
เออ น่าเล่นมาก
ไอ้ตัวนี้ก็กระดกขึ้นมาได้ด้วย อ่า
ๆเออ แล้วก็หมุนไปหมุนมาได้
ใช่
เอ้ย
เลยเข็นได้มันใส่มีล้ออยู่ข้างล่าง
น่าเล่น โอเคเลย